โอ้ยล่ะนอนเต็มอยู่จ้ะนอนจนบ่ฮู้เรื่อง แม่บีมาว่าสิลุกขึ้นมาเว้านำแม่บี
เหมือนตามาเบิ่งอยู่
มื่นตาบ่ขึ้น
อยู่ประมาณ3
ตอนนี้ บ่มีฝนครับ
อากาศดีแล้วครับ
เสาแล้ว
ดาวขึ้นแล้ว
ไปแล้ว มันไปแล้ว
มันตกผ่านเพิ่น
ดาวขึ้นนี่บ่แม่นเมียตบบังหูนะครับเพราะฝนบ่มี <laughs> ดาวขึ้นนี่ บ่แม่นวิ่งเนี่ย
ครับ มีผู้บ่าวบ่ได้ค่ะ แม่บ่ทันให้มีจ้ะใหญ่ก่อนอุ๊ยขอบคุณค่ะ
ยังบ่ไปแก้ได้มื้อเราจะดำ
ผู้เขาจะเปรถไฟ
ใจดีใจ
แม่หน่อยไปใส่นะ
อ๋อสลับไปสลับ
เดินตลาด
ไปหาอาหารโอตวัน
เราไปช้อปปิ้งกัน
ไปแล้วเราไปช้อปปิ้ง
พี่มอน เขาอยากกินคอเขาออกบ่ได้
เมื่อยมได้ว่าเขาเป็นเบา เมื่อยมว่าเขาเป็นเบา
อุ๊ยคนแชร์ตั้ง91คนแล้วขอบคุณค่ะ ว่าที่ดาว TikTok
เอา TikTok เด้อ
มื้อนี้เป็นงานแรกของฤดูกาลนี้ครับของจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษมันแรก
วันแรกของฤดูกาลนี้
สวัสดีค่ะ
มากันหลายๆเด้อครับ
แดนประสาททอง
อุ้ยหมาหมาพอหมาหมาหมา
มื้ออื่นก็อยู่ศรีสะเกษครับมื้ออื่นตำบลจานแสนชัยอำเภอทับทันครับ
จานแสนชัย
ฝากฟังไปทางหมอและท่านกัน
มื้อกันจากกิโลจ้ะจากนี้ไป
จากนี้ไปก็
บ่พอร้อยดอกจ้ะ
เกือบร้อยอยู่มั้งเนาะ
ไหวอยู่
หลายอยู่
ร้อยอยู่บ่
จากบ้านทำไม
บอกจากศรีสะเกษไปไหม
จากศรีสะเกษไปประมาณ50
เออแต่ว่ามันหย่อนอันนี้มันพัก
บ่ไกล
มันต้อง
ตอนนี้ซ้ำเฮาอยู่ครึ่งครึ่ง
จากนี้ไปคุณมันก็เป็นร้อย
ครึ่งของครึ่งนะแม่
คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่งอันนี้คือสุดแล้ว
ครับ อันนี้คือหนึ่ง
พี่น้องกำลังรับชมอยู่ 13,101 คนดูครับขอบคุณหลายๆครับ คนเบิ่งหมื่นเลยครับมัน
โบนาลงแล้วโบนาลงแล้ว อาทิตย์นี้
พวกคงใส่กระเต้นสั่ง
เรื่องอะไรจ้ะ
พวกคงใส่กระเต้นสั่ง
เนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราใส่กล่องแน่
ING
มีผู้เดียว
วิวมักวิวอันของหญิงเบิ้งหญิงเบิ้งอันนี้มองของหญิงเนี่ยนะ
เดี๋ยวสำบายแห้งแล้วขึ้นไปแล้วไม่หัก
เห็นไหม
เย็นเนาะ
ปูสาดนอนอยู่บ้านก็ได้
คือยังรูปอยู่ไหม
นี่เป็นกระจกใสอะไรอยู่บ้านพ่อ
แมนเพิ่งติดกระจกใสละ
กระจกใสแล้วเขาก็มี
กระจกใส
กระจกทึบเราใส่ประมาณ
ม่านนะ
โอ้ยมื้ออื่นหลานไม่ทายอันนั้นอีก
ไม่อ่ะ
มื้ออื่นมีไทยศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
อ๋
วัด
นำ
อ
ศรีเกษเพชรบ้านแพ
พ่อไปบ่
ไทย
ภาษากำแพงไงเนาะ
วัดเนี่ยก่อน
สากำแพงแต่ทางไปงานน่ะวัดสากำแพงกับทางไปงาน
ของทางรถไฟไหมอุทุมพร
ทางไป
สายเมื่อ
สิทางสิไปห้วยทับทันก่อนจะถึงนะ ถ้าไปจากฝั่งนี้
ก่อน ข้ามทางรถไฟ น้อยเดียว แต่ข้างหลังว่าจะติดทางรถไฟ
อุ้ยแซ่บปะคะแซ่บจ้ะ
แซ่บแซ่บครับ
บ๊ายบายจ้า
โอ้กำลังอีกกินเลยหรอก
ขอบคุณค่ะ
อายุ แม่นอายุว่าตัว
นี่นมบ่อยกินนม
นมหยัง
เพิ่นขายนมมา
นมตรงคนแล้วเซเว่นมาดิ
เนี่ยก่อน
เดี๋ยวคอยไปซื้อก็ได้
ซึ่งอย่าง
นม
อิ่มละ
เปรี้ยวนมหยังน่ะบ่
กินเล่นๆดีกว่า
อืม
เนี่ย
แซ่บ
แต่ว่าเสียตัวไป
พ่อโจกำลังออกมาจากงานจ้ะ
รถไฟ เนาะ
ท้ายสอง
มันบ่มี รถซอยสีเขียดเขียดทุกคน ทีมว่ะ จะไปใส่ส่งรถมันขาวๆ แต่ก็ว่าก็มี
เบิ่งเบิ่ง
แม่เราไปเซเว่นปะ
ไหน
แม่
แหม
อ๋อนั่นเหรอ
ไม่รู้
พูดแล้ว พูดแล้ว นี่
กินกับตำบักหุ่งแล้วก็
ดูที่กันทะลัก ตอนนี้คน
ไก่จ้ะ
พี่น้องกำลังรับชมอยู่2,800
หน้าขาวใช่ปะ
ดำ
น้ำอิ่ม
นะ
นอนอิ่ม
นอนอิ่มเด้อ
เบิดแล้วเบิดเลยได้ไกล
เออหน้าขาว
เต็มอุ้งอยู่
ทำอะไรน้ำอิ่มนะมันจะเป็นของต่ำ
เต็มอุ้งเลย เอ้าตัวสีเมาเอา น่ะ สวยอีก ว่าโหเลย
เป็นเงียบๆจ้ะ
อาจจะขายทั้งคืนเลย
เนาะ
ท่านได้หอดเวลา
เดี๋ยวคนมา
เราว่าจะขึ้นไปห้างนอก
มันยังบ่ออกบ้าน
หางเครื่องแล้วก็น่าจะไป
คนมาเอากับ
นะ
มากับเสีย
งานผู้บ่าวกันไปเลย
<laughs> ที่จริงๆจะไปเป็นอะไรนะวะจะเป็นคนแยกให้วะ
หน้าเดียงจี้กัน
อ่ะพี่ก็เลยฝากงานแต่งเทิงเลย
กินกับตำบักหุ่งจ้ะ อาหาร อีสานเฮาไก่ ย่างแล้วก็ตำบักหุ่ง
อาหารของโปรด
ของหลาน
ตัวนี้คือไก่ย่าง ต้องเข้ามาขั้นเห็นยังไก่อบ
พี่มอนไป
เอาไก่อีกนะครับมีไก่อีกปะ
น่าจะไปเซเว่นจ้ะ
ไก่อบโอ่ง
ไก่อีกครับ
เหลืออบโอ่ง
มื้อนี้มีงานจ้ะมีว่าเจ้าเนี่ยล่ะมาอยู่หน้างานแล้วแต่ว่าคือเขาเจ้าบ่ได้เปิดเครื่อง
ขีด
ดนตรีอิหยัง พี่มอนอีกน่าจะไปย่างตลาดแม่นบ่
ไม่ยังนอน
พี่มันยิงไปกับแม่
อันดูเบื้องเดียวมันเข้มไหม ไม่เห็น
แม่นจ้ะ
อาจจะบ่มีเครื่องมือ
หืม
อาจจะบ่มี
มันบอก
ไว้
มันไม่ได้ใส่
เอามาบอกเพื่อนกันเนี่ย
อืม แล้วพี่ใจหุ่มๆแล้วเนาะปะเนี่ยเนาะ
บอกเพื่อน เหมือนแล้ว
พ่อชิตาคือบ่มา
เมื่อไหร่แล้วอยู่สุพรรณ
พ่อลุงโทรนำพ่อชิตาเลย
อยู่สุพรรณ
รถปะนี่ใจแล้วฮอนพี่แล้วนะ
ก็ไปยังสุพรรณ
ว่ามาแล้ว
แม่จะลาหอตั้งแต่เช้านั้นสวัสดีผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะว่าบ่ บ่เทเด้
มื้อนี้บัตรจักบาท
150
บัตรหน้างานเฮามื้อนี้150ค่ะพี่น้อง
บัตร150
โชว์ทางไหนทางกันทรลักษ์ค่ะมื้อนี้ลาเล่นอยู่กันทรลักษ์
บัตรหน้างาน150 บาท
เว้บอกเลขแนวว่าซั่น
มีเงินพอต้นเลย
ลาบ่แม่นเจ้าแม่ได้จ้ะสิพอแต่สิมาบอกเลข
เอิ้นพอต้น เอิ้นพอต้นนี่ล่ะลูก
พอตอนกินข้าว
มามามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลานเป็นเจ้าแม่และหลานเป็นเจ้าลูก
พ่อกระชายกินข้าว
โอ้พ่อกันแล้วคุณ นี่มาแล้วบ่ได้
อะไร
ทำไงวะเนี่ย
เออมาแล้ว
ยังไม่จอบด้วยเนี่ย
เออมาแล้วมาแล้วเห็นรถแล้ว
เห็นเป็นไงไหม
นานมาเถอะเนาะ
เดินทางมาถึงไหน
แล้วไปไง
ส่งใจให้พี่น้องทางอิสราเอลนะคะเป็นห่วงเป็นห่วงพี่น้อง
มากินข้าว
อันนี้อบโอ่ง
ครับ
ตัวนี้ย่าง
อันนี้ไก่อบโอ่ง
เออมื้อนี้เพิ่นขึ้นมื้อนี้เพิ่นขึ้นดึกเด้เพิ่นน่ะ
ได้ดีเห็น
ก็ย่าง
ซาลาเปาตุ๊กตา
มานั่งมาเลยมา
ซาลาเปาตุ๊กตา
ซาลาเปาตุ๊กตา
เป็นยูทูบเบอร์
กินอันแล้วที่รถ
พ่อค่ะ
ไปไส
แต่ว่าช่วงเดียวล่ะเดินทางมาจากกรุงเทพนั่น
ไปหางาน
พ่อบอกว่าโคราชน้ำท่วมจ้ะ
มามามา
กินหลาย
เนี่ยนั่งอยู่ไหม
กินหลายแข็งแรง